ปลดปล่อยให้ใจได้ไปตามอำเภอใจ
หลังจากที่เราลงมาจาก ยอดภูทับเบิกแล้วนะครับ สิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้มาเยือน อำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็คือเราควรที่จะต้องมาชิมขนมจีนของ ชาวเมืองหล่มเก่านะครับเมืองหล่มเก่านี่นะครับแทบจะเรียกว่าเป็น เมืองหลวงของขนมเส้นเลยนะฮะ อันนี้ก็ มาแก้ผ้าอยู่ กลางรายการเลยนะครับไม่สนใจใครนะครับ ไงไอ้ลัง นะครับชาลีแชปปินนะครับ คนนี้ชื่อหลังนะครับคนนี้เฉาก๊วย คนนี้เฉาก๊วยนะครับ คนนี้ชื่อเฉาก๊วยกำลังสอง ไอ้คนชื่ออะไรครับ เฉาเฉา โอเคกลับมาเรื่องขนมจีนต่อ วันนี้เราพามา แวะร้านคุณยายมะลินะครับก็เป็นร้านดั้งเดิมนะครับอยู่บนเส้น ถนน สายหล่มเก่าด่านซ้ายนะครับถ้าใครจะมุ่งหน้าไปด่านซ้ายไปจังหวัดเลยหรือจะขึ้นไปเที่ยวเชียงคานนะครับก็มักจะผ่านเส้นทางเส้นนี้สายนี้นะครับ หลบก่อนไอ้หลังหัวหลบก่อนโอเค ก็จะมีนี่นะครับมาแล้วนะครับอันนี้ผมออเดิร์ฟเริ่มจาก ชุดใหญ่1ชุดก่อนเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมนะครับ ชุดใหญ่1ชุดก็จะมีขนมจีนมานะครับ1ชุดใหญ่ๆเลยแล้วก็มีผักนะครับมีเครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงมีอะไรบ้างครับ น้ำยาก็จะมีน้ำยากะทิน้ำยาป่านะครับแล้วก็น่าจะมีน้ำพริกด้วยไหมฮะวันนี้ น้ำพริกใช่ไหมฮะโอเคครับน้ำพริกกำลังจะมานะครับ โอเคได้ครับ <laughs> กำลังจะโรยเส้นนะครับ <laughs> โอเคไม่ บอกเลยครับรสชาติอาหารก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับแต่ที่ผมแวะร้านนี้ประจำก็เพราะว่าแม่ค้าสวยนะครับ อันนี้ชนะเลิศเรื่องแม่ค้าสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหนมนะครับแนะนำเลยใครผ่านไปผ่านมาผมมาเหมาอยู่เป็นประจำนะครับแหนมหมูนะครับรสชาติดีแล้วก็จะมีไข่ต้มนะครับมีขนมของหวาน เป็นขนม สาคูแล้วก็ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ไม่รอแล้วอะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะวุ้นกะทิ วุ้นกะทิแล้วขนมตะโก้ตะโก้ครับตะโก้ไม่ได้กินนานแล้วก็ดูผักนะครับ สดมากๆเลยนะครับ เหมือนเพิ่งเด็ดมาจากสวนแต่จริงๆมาจากตลาดเมื่อเช้านี้ครับอันนี้ก็จะเป็นการ เป็น เป็นกรรมวิธีในการผลิตนะครับ อันนี้มันเข้ามาสู่กระบวนการ จับเส้นแล้วนะฮะดูนะครับ บอกแล้วนะครับ จัดจ้านในย่านนี้ต้องแม่ค้าร้านนี้ครับ รสชาติไม่ต่างกันครับ แต่ว่าเรื่องหน้าตาที่นี่กินขาดครับ <laughs> โอเค อันนี้น้องเขาก็จะโรยให้ดูนะครับ โอเค เขาก็จะมีกระต่อง เรียกกระต่องห้องกระต่องเป็นก่อน มีกระต่องนะครับ เสร็จแล้วก็มีเฟียนเล็กๆ ที่นี่เรียกเฟียนเหมือนกันไหม ครับเรียกเฟียนเหมือนกัน โอเค โรยนะครับ เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมากนะครับ คือ ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะใช้วิธีการเวลาโรยเนี่ยเขาก็จะ ใส่มือใช่ไหมใส่เฟียนให้เป็นวงกลม แต่ที่นี่ก็จะใช้วิธีกวนน้ำให้มันวิ่งเป็นวงกลมแล้วเราก็บีบวงไปตรงๆนะครับ อันนี้ก็จะฉลาดล้ำลึกกว่าที่อื่นนะครับ <laughs> ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ อันนี้ตักเส้นนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ หลังจากโรยลงไปนะครับ ก็จะได้เส้นขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ ความสดและเหนียวนุ่มมันอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็รดน้ำลงไปหนึ่ง นะครับ ล้างน้ำเย็นหนึ่งรอบนะครับ ให้เส้นมันเซ็ตตัวนะครับ จากนั้นก็จะไป
ล้าง
ล้างน้ำเย็นอีกรอบนึงครับ ให้มันคลายความเย็นออกไปนะครับ โอ้โห เส้นเหนียวนุ่มมากเลย เป็นแป้งหมักหรือแป้งสดครับ
แป้งสดจ้า
เป็นแป้งสดนะครับ สุดยอดเลย โอเคใช้แป้งข้าวเจ้านะครับ นี่ครับ เป็นวิธีการจัดเส้นนะครับ ยอดเลย จัดครับ ฝีมือมากนะครับทำ ยอด โอเค และทางด้านนี้ก็จะเป็น
ด้านนี้เป็นน้ำยาค่ะ
น้ำยานะครับ
ด้านนี้จะเป็นน้ำยา
โอเค มาดูกันนะครับ ด้านนี้มีอะไรบ้างนะครับ น้ำยานะครับ นี่แหละครับเขา ที่เขาเรียกว่าน้ำยานะครับ
อันนี้น้ำยาหวาน
น้ำยาหวานหรือที่เราภาษากลางเราก็จะเรียกว่าน้ำพริกนะครับบางที่เขาจะเรียกว่าน้ำยาถั่ว
จ้ะ
นะครับน้ำพริกหวานนะครับ จะหวานนะชื่อน้ำพริกชื่อเผ็ดนะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำ
แต่จะหวาน
กะทิ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำยากะทินะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ผมแวะประจำเลยนะครับเพราะว่าทำออกมารสชาติได้เหมือนกับที่แม่ผมทำนะครับ แต่แม่ค้าสาวและสวยกว่าแม่ผมเยอะครับ โอเคนี่ก็ทำเป็นน้ำพริกนะครับ โอเค พร้อมแล้ว หนุ่มๆรอกันแล้วครับ พวกไอเสือรอกันแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ได้กิน อันนั้นใส่ปิ่นโตไปไหนครับน่ารักจัง อ๋อไปวัดด้วยเหรอฮะ โอ้ อ๋อ
รอพระมา
อันนี้เป็นถวายตู้เจ้านอ อ๋อครับมีผลไม้มีอาหารเรียบร้อยเลยนะครับ สุดยอด
ของฝากด้วยค่ะ
แล้วก็มีของฝากนะครับร้านนี้ เยอะแยะเลยครับ แวะได้นะครับ มะขาม ด้านหลังก็จะมีส้มตำด้วยนะครับร้านนี้มีตำปูตำไข่ตำถั่วตำซั่วตำมั่วชุดเล็กชุดใหญ่ ตำดองแดงตำดองแดงอธิบายนิดนึงเดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจไอ้ดองแดงบางที่เขาจะเรียกว่าหัวไก่ใช่ไหมฮะ
อ๋อไก่อบค่ะ
ไก่โอกไก่โอกไก่โอก
ค่ะไก่อบนี่จะเอาเป็น
เดี๋ยว เป็นยังไงอ่ะ
เส้น แป้งขนมจีนนี่แหละค่ะแต่จะหยอดเป็นก้อน
จะเป็นก้อนๆนะครับภาษากลางเราอาจจะเรียกว่าหัวไก่น้องอย่าเพิ่งบีบนะเดี๋ยวเสียงนี้พี่ขอเอง เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่แน่จริงนะครับหาว่าโม้นะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลยครับ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวน้องจับ
ไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ได้โม้แค่ขี้คุย แสงนะครับอาจจะมืดนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าเราขี้คุยทั้งที่เราแค่ขี้โม้นะครับ
วนน้ำไป
ทำได้
แต่ว่าของผมเองเนี่ยจะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว จะข้นจะรู้สึก
ค่ะใช่หม้อก๋วยเตี๋ยวบนหม้อแล้วไปสองหม้อแล้ว
เอาพาไปสองหม้อเลยหม้อนี้ใช่ไหม
มันรั่วบ่อย
ใช่หม้อก๋วยเตี๋ยวมันรั่วบ่อยครับ
บีบเส้นลงไปเลย
ครับต้องกวนให้พอดีนะครับเร็วไปเส้นก็จะขาดแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้ว่า แป้งที่นี่จะนิ่มหรืออ่อนเดี๋ยวลองดู
เอาถึงนี้
สวย ขึ้นสูงเส้นก็จะเล็กนะครับถ้าลงต่ำเส้นก็จะใหญ่
ใช่
โอ้ทำแป้งดีมากเลย
ชุดเล็กใส่กล่องเล็กไป
บีบง่าย ทุกเม็ดเลย ครับนี่ก็เป็นขนมเส้นจากฝีมือการโรยของผมนะครับ
ได้ได้อันใหญ่นี่แหละ
โอเคได้เวลากินละเดี๋ยวเราไปกินก่อนขอบคุณครับแม่ค้าคนสวย โอเคครับบอกไอ้เสือว่ารอกันก่อนเมื่อกี้เห็นว่าไม่ค่อยหิว เวลาสั่งทำงานนี่อย่างกาย่องเบานะครับเวลากินอย่างกับโจรปล้น จะพอไหมเนี่ยชุดใหญ่ชุดหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
พอแน่เหรอ
ก็สำหรับ
<laughs> โรยเองเลยอ้าวไข่คนละหนึ่งฟองสองฟอง น้ำหวานมาแล้วน้ำพริกมาแล้ว โอเคผมขออนุญาตกินมั่งนะครับ โอเค ก็หลังจากพวกไอ้เสือลุยกันเกือบหมดแล้วนะครับต่อไปก็ถึงคิวผมกินบ้างนะครับ แต่วิธีการนะครับที่นี่นะครับขนมจีนจะไม่ได้จับเป็นหัวนะเราก็จะ กินแบบ มีดูดีมีชาติตระกูลนะครับก็คือกินทีละน้ำยานะครับ ค่อยๆกินนะครับจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อย ชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนนะครับแล้วค่อยเติม เอาเยอะไหม เอาชุดใหญ่หรือชุดเล็ก ชุดใหญ่ หนึ่งชุด
ใน ในก็พอมั้ง
นะโอเคงั้นสั่งชุดเล็กมาหนึ่งชุด แล้วสัวบอกไข่พ่อหน่อย
ก็มีใคร
มีไข่เผาด้วยเหรอ
มีอ่ะพูดไปได้
พวกไข่ดำมันก็พูดเงี้ย
บอกได้
เขาเรียกว่าปอก
อืม
บอกพ่อหน่อย
เดี๋ยวเลยสวย
ใส่น้ำยา อร่อย อร่อยมาก แล้วก็เสิร์ฟผักลงไปนะครับ เติมผักลงไป
เนี่ย
ทำไมผักไม่ยุบเลย ผักก็จะเป็นผักลวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มผักลวกนะครับก็จะเป็นพวกกะหล่ำปลีนะครับผักกระจอผักถั่วงอกเอ้ยถั่วเขียวผักกระจอ ผักบุ้งนะครับ ผักสดก็จะเป็น ใบ ผักอีตูเขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษากลางเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ผักอีตูผักชีลาวถั่วงอกแล้วก็กะหล่ำนะครับ
ไม่หา หาเรื่องนอก
ไม่ใช่โหระพาเขาเรียกอะไรวะ
หาเรื่องให้นอกคิดถูก
ผักอีตู
ผมไม่หานะ
ไม่ใช่ผักไอตู่สักหน่อย
ไม่
ก็อะไรเนี่ยเขาเรียกผักอะไรวะ
ดูหัว
ผักอีตู่
เดี๋ยว
<laughs> อืม แล้วก็ แนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับถั่วงอกที่นี่นะครับจะเป็นถั่วงอกที่เพาะเองนะครับไม่ใช่ถั่วงอกจากโรงงานเส้นก็จะเล็กๆไม่กวบครับใหญ่เหมือนกับที่เราเห็นในกรุงเทพ เส้นจะเล็กๆนะครับไม่มีสารเคมีเจือจาง รสชาติจะกรอบหวาน รสแน่น อ้าว เมื่อกี้ใครเรียกผักประยุทธ์อ่ะใครสั่งเนี่ยขนมจีนมาเพิ่ม ชุดเล็ก
ไม่ถูกอ๋อไข่ต้ม
ขาดเหลืออะไรก็สั่งเพิ่มนะคะ
ครับผม แล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับต้องลองกินกับแหนมนะครับ หัวพี่พืชมันบังกล้องเลย ไม่มุดเข้าไปในกล้องเลย
น้ำยาไม่พอก็สั่งเพิ่มได้จ้า
ครับ ขอชุดเล็กอีกชุดนะครับ
ชุดเล็กชุดหนึ่งจ้า
บอกให้พี่เป็นตัวสั่งก็ไม่ยอมไป เมื่อคืนบอกเมื่อคืนกินก็กินข้าวต้มจะกินข้าวผัด เดี๋ยวเผาครับเดี๋ยวนี้เผาเดี๋ยวนี้เผา ไม่พอใจลงโต๊ะ แต่ที่ผมชอบเยอะชอบมากที่สุดนะครับจะเป็นน้ำยาป่า น้ำยากะทิก็กินได้แต่ว่าน้ำยาป่ามันจะแบบ ใส อ๋อนึกออกแล้วใบแมงลักเรียกใบแมงลักใบมะกรูด อีสานเขาน่าจะเรียกว่าผักเลิศ ผักบุ้งก็จะเป็นผักบุ้งบ้านนะครับ ผักบุ้ง สายพันธุ์พื้นบ้านบ้านเราอะครับ
ผักเพิ่มไหมคะน้ำยาเพิ่มไหม
พอครับผักพอครับขอบคุณครับขาดอะไรเพิ่ม บริการดีมากๆครับ เชิญนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปป้ายติดไว้นะครับ ทั่วปะ
ละครอ่ะ มันอัดอยู่นะ
ไม่ตามอยู่
อัดอยู่เนี่ย
เอาเหรอ อะไรไม่ได้ขึ้นนั้นเหรอ
ส่วนน้ำยาถั่วส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้ อันสุดท้ายโดยเฉพาะ ในกรณีที่ เหมือนกับว่า เป็นความฉลาดของการทำอาหารในสมัยโบราณนะครับถ้าเกิดว่า บางที่เขาไม่ได้มี ของหวานเนาะหรือไม่ได้มีขนมตบท้ายเนี่ยครับในสมัยก่อนก็ ตัวนี้ครับตัว น้ำยากะทิหรือน้ำพริกเนี่ยนะครับมันก็จะเปรียบเสมือนกับขนมหวานตบท้ายครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีนะครับมีเยอะด้วยตอนนี้ แต่ว่าผมก็ด้วยความเคยชินนะครับผมก็จะ ในการกินขนมจีนที่นี่ เขาจะเรียกว่าขนมเส้นนะครับ ขนม เส้นนะครับภาษานี้น่าจะ ขนมจีนเนี่ยน่าจะรับมาจากมอญถ้าจำไม่ผิด ว่าขนมคือการ ขนม น่าจะแปลว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยน่าจะแปลว่าคือการทำให้สุก การทำแป้งให้สุกประมาณ อร่อย ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยกินแล้วล่ะ หมายถึงน้ำพริกนะครับ แต่ที่นี่ก็คือ กลิ่นกะทิจะชัดแล้วก็จะมีกลิ่นของผิวมะกรูดครับ จะอมเปรี้ยวอมหวาน ปรุงหน่อยนะครับ ก็เหมาะเป็นขนมหวานสำหรับ ล้างปากเวลาทานข้าวเสร็จแล้ว มันผ่าใจขอกินผักด้วยครับ ถ้าตัดเส้นออกไปนี่ก็จะเหมือนกับ สลัดเลยนะครับ
ใช่จ้ะ
สลัดพื้นเมือง
โอ้ย
เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ